ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
โอ้โห โอ้โห ดีดีล่าไปแล้วเอาล่าเอา ไปแล้วล่าโอ้โห
เฮ้ยขนาดท้องแม่งยังเดินไหวอ่ะจริงๆ เดี๋ยวไม่ใช่มาเชียร์มวยอยู่แล้วแบบลูกไหลนะทุกคนเลยคลอดเลยทีนี้สวัสดีค่ะขอต้อนรับเพชรอุมาข้างสังเวียน EP 2 วันนี้นะคะเราจะบุกพาไปเชียร์หลานๆตระกูลมวยชกอีกแล้ววันนี้นะจะมีใครบ้างเดี๋ยวไปตามดูที่เวทีกันได้เลยค่ะไปเลย และตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วค่ะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปที่ ไหนคะ
เวทีมวย
ทุกคนใครรู้บ้างไปที่ไหนนะอ๋อมหาลัยราชภัฏศรีนครินทร์
ไปทางไหนยังไม่รู้เลย
ตอนนี้เวลา5 โมงนะคะเดี๋ยวเราจะไปถึงกี่โมงจะทันไหมเพราะว่ามวยเริ่ม6 โมงนะคะเธอกินน้ำอะไรคนนั้น
กาแฟครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ยังแซวเฉยเลย
โอเคค่ะทุกคนไปกันเลยจ้า นี้นะคะเราก็มีผู้อพยพมาด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ขอติดรถไปด้วยคนครับขอติดรถไปด้วยคน
สองคน
ขอวันหนึ่งครับขอติดรถ
ค่ะ
มากันเยอะๆค่ะจะได้ไม่เหงาวันนี้ลูกน้ำไม่ได้มานะคะเพราะว่านางติดงานกลับไม่ทันนะคะ เราก็เลยมากัน
อยากเจอลูกน้ำ
3 หนุ่มเพราะว่า3 หนุ่ม1 สาวรู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดในรถ
วันนี้บริการเพียบ
บริการเพียบค่ะยังไม่ถึงค่ะขนาดนี้นั่งไปเรื่อยๆ โอเคค่ะถึงแล้วเดี๋ยวเราใส่รองเท้ากันก่อนแล้วฉันก็ลืมรองเท้าทุกคน
รับมันไป
<laughs> คือคอนเทนต์เข้าหาอยู่ๆลืมรองเท้าผ้าใบ
แล้วใส่อะไรมา
<laughs> เรื่องจริงไม่จริงนางฉันจะทำยังไงดีเกิดเหตุคอนเทนต์วิ่งเข้าหาลืมเอารองเท้าผ้าใบมาใส่รองเท้าที่ขึ้นรถมา <laughs> โอ้ยแก มึงว่ากูใส่อย่างนี้ได้ปะ <laughs> เอาจริงปะกูเขินนะเนี่ย หรือว่ากูจะใส่อันนี้ดีวะ ใส่อันไหนดีอะ <laughs> กูเลือกไม่ถูกเลยทีนี้โอเคใส่นี้ไปก็ได้ช่างมัน และตอนนี้เราก็อยู่ในงานของการจัดมวยที่ราชภัฏนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าเวทีมวยอยู่ตรงไหนนี่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันมาวันแรกนะคะแต่เขาน่าจะจัดมวยกันหลายวันแล้วไปค่ะ ด้วยลุคแฟชั่นใหม่นะคะช้างดาวเข้าได้นะคะสปอนเซอร์ <laughs> เข้าได้นะจ๊ะสปอนเซอร์เข้าได้จ้ะ อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนนั่นไงนี่ เห็นปะ
เอาฟูทีมด้วย
ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวทุกคนมันเป็นเทรนใช่ไหมพี่ มันเป็นเทรนแก
แล้วฉันใส่รองเท้ามาเขินเลยฉันอะ
<laughs> กู ระหว่างเดินเข้ามาในงานนะคะบรรยากาศก็จะมีของกินของขาย
เรา
เยอะแยะมากมายนะจ๊ะโอ้แก เวทีมวยคนเยอะอยู่เด้อทุกคนตามมา
ที่นะ
และนี่นะคะก็อยู่กันที่กองทัพค่ายมวยลูกทรายกองดินแล้วนะคะนี่เลยบังบอยวันนี้เป็นไงพร้อมแค่ไหน
ได้ มารายงานก่อนเลยนะครับจะได้รู้ว่าได้ทำการแข่งขันชกมวยในคู่ที่เท่าไหร่
พร้อม 1,000,000% ทุกคนเดี๋ยวตามไปดูผลบนเวทีได้เลยวันนี้คุณจะก้านคอไหมคะ
เมื่อรู้ว่าคู่ที่เท่าไหร่แล้วมาทำประวัตินะครับ
วันนี้ก้านคอเดี๋ยววันนี้เขาจะชกก้านคออีกรอบนึงนะ
ทำประวัติว่าชื่ออะไรชกมากี่ครั้ง
ไปเตรียมตัวค่ะมีใครอีก แล้วก็นี่เลยน้องสาวคนเล็กน้องคนสุดท้องลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้าย
นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไหนทำประวัติเสร็จแจกขนม
ซัยฟีต้า
แล้วก็แจกสติ๊กเกอร์ฟรีหนึ่ง
เป็นไงคะวันนี้มั่นใจไหม
ติดขนมเลยหนึ่งสติ๊กเกอร์
100% นะวันนี้นะ 100% เดี๋ยวมาดูความพร้อมบนเวทีนะ
ชื่ออะไร
และคนต่อไปนะนี่ลำดับต่อไปนี่มวยนี้เลย
เตรียมจิตแก้วประพล
มวยยอดมวยฝีมือในอนาคตคามินลูกทรายกองดินไฟนี้มั่นใจไหม
วันนี้มีความมั่นใจในการ ชนะไหมวันนี้
มั่นใจไหม
นะแน่นอนถ้าชนะอยากจะพูดว่าอะไร
ไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 6 ล้าน รอดูผลบนเวทีได้เลยมั่นใจ6,000,000%ทุกคน
ทอด
แล้วเราก็
นักมวยนะครับในการเตรียมความพร้อมสักครู่
มากินข้าวกันก่อนทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะตอนนี้
ซึ่งวันนี้นะครับ
นะคะ
การจัดการแข่งขันในวันนี้ชื่อศึกมวยไทยราคาทองเต็มอิ่มจุใจแน่นอน
สั่งหอยทอดไป ระหว่างรอมวยต่อย หอยทอดกูมายัง <laughs>
ในส่วนของเปิดหัวมาด้วยมวยหญิงในคู่แรกเลยนะครับที่ตัดออกในการแข่งขันด้วยนะครับ
หิวข้าว โอเคมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เติมพลังก่อนเชียร์
แล้วก็เพื่อให้
ตอนนี้พี่ต๊อกครับได้เวลาอันสมควรแล้ว เดี๋ยวครับนักมวยทั้งคู่ก็มาแล้ว เราจะขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกรุณายืนขึ้น
นะครับเพื่อเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับ
ไม่ได้เหมือนมาดูมวยอ่ะเหมือนมารีวิวอาหาร
เออ
เราก็มาเจอเพื่อนบ้านของเราตรงนี้ค่ะแกขนาดท้องแม่งยังเดินไหวอ่ะจริงๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย
เดี๋ยวไม่ใช่มาเชียร์มวยอยู่แล้วแบบ
มวยหญิงเปิดตัวคู่แรกเป็นมาตรงนี้เลยนะครับ
ลูกไหลนะทุกคน
ในรายการ
คลอดเลยทีนี้กูงงมากและลาบี้ก็กำลังจะขึ้นชกนะคะทุกคน
คู่นี้เดี๋ยวไปจัดอีกนะครับคู่นี้คาใจนะครับ
อ้าวมุมไหน
ท่านก็ได้ พิพากษาไปแล้วนะครับแล้วก็
ของเขาครับมาจาก
เออ
ทาลิปก่อน
ค่ายมวยที่อบอุ่นที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยวไม่สวย เอาละค่ะคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของรามี่ลูกทรายกองดินนะคะขึ้นชกเป็นคู่แรกตอนนี้กำลังไหว้ครูทุกคน
ฟันไปเลยฟันไปเลยฟันไปโอ้ย ไม่เป็นไรโอ้โห เราวัน นะครับ
ไอ้
โอ้โห
เป็นสูตรของลูกทรายกองดินครับโอ้โห
อันนี้แม่ไม้มวยไทยลูกไหน หาไม่เจอนะครับ
โดนหน้าที่ข้าศึก
โอ้โห
เอาครับยังเตะลูก
โอ้ ยดี
มาไม่ถึงครับต้องลุกลง
ดีโอ้โห
เสียเปรียบเลยครับโอ้ย
โอ้โห
ลงเสียเตะมือ
โอ้โห
อย่ามึงให้มันเตะให้มันต่อยเตะมันต่อยมันไม่ต้องเข้ากอดหรอก
สำหรับท่าไม้ตายของลูกชายกองดินนะครับ
พอเข้ากอดแล้วมันต้องตีไม่ได้ไปกอดคาอยู่นั้น
ที่แสดงราชานนท์ถึงกับร้องขอ
เดือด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 ค่ะเดือด
ภาษาไทย
เดือดซีเรียสค่ะซีเรียส
ว่าไงคนเนี้ย
สำหรับนักมวยในคู่ต่อไปนะครับ
ยาวทู ครับ รามี่โยกมาเตะขวาโยกรามี่ก็สวนด้วยขวา
ตีเลย
ขวาได้เหวี่ยงลูกนี้ติดดึงกรรมการแยกมา
แล้วเฟียกระโดดเข้ามาอีกแล้ว กดคอ
โอ้โห โอ้โห
เจอก็ใส่เลย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ว่ายังไงฮะ
โอ้โห
เรียกว่ายกสุดท้ายแล้วครับคุณต้อง
รามี่ยอมแพ้ครับรถพิษกับเราหมัดรอสู้เลย
โอ้โห
ไม่รู้จะยกมือให้ใครผู้ชนะนะ
โอ้โหรามี่ เอารัว
ว่ายังไงฮะ ประสานแข้งกันเลยทีเดียวนะ
รับ
แล้ว
รามี่ก็รับลำตัวครับ
ดีพอ
หมดยกสุดท้าย
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆกับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับ ว่ามันละในคู่ต่อไปครับ
เป็นไงบ้างทองรามี่
ว่าโชคดีครับผมบางจูแก้เกมได้ดีมาก
แสดงความยินดีด้วยขึ้นไปนั่งรอบนเวทีเลยครับ
ใจคำพูดไม่ได้ยินเหรอเพราะว่าบางจูแก้เกม
ยินดีด้วยครับกับ
แก้ทุกวันเลยแก้เกมแก้ผ้า
ลูกทรายกองดินครับชนะ
ดังเลยแอ๊กไง
เป็นคนที่สองแล้วนะ
และแล้วรามี่ก็ชนะคะแนนแล้วทุกคนไปค่ะกับทัพกับทินจบไปแล้วกับคู่แรกรามี่ลูกทรายกองดินก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนะคะเดี๋ยวเรามารอดูหลานตระกูลมวยคนต่อไปกันได้เลยค่ะ คู่ต่อไปเป็นมาลาล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูความสนุกบนเวทีกันต่อกัน <laughs> พูดผิดพูดถูกเพราะว่าตื่นเต้นจัดเดี๋ยวเรามาดูความสนุกบนเวทีกันต่อไปได้เลยนะคู่ต่อไปมาลาล่าเตรียมเลย
บนเวทีกำลังว่างมันละ
คู่นี้แก้เกมไงครับบังจู
เป็นการนี้เป็น
นั่งรถไปตลาดมินซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เอากลับมาให้มะแล้วก็กลับไปเข้านอนเปิดแอร์เบอร์ 3
ไม่มีการเข้าศอก ไม่มีการ
ต่างคนต่าง
ครับ
แล้วถ้าผมอยากกินข้าวมันไก่อ่ะ
ทำมาหากิน
คู่นี้ชกกัน 5 ยก
อ๋อเดี๋ยว
คือแบบไทย
ชกยกละ 2 นาทีพัก 2
จริง ไม่ต้องสืบว่านี่คืออะไร content creator ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์แล้วนี่ค่ะที่ถือกล้องอยู่นี่ทำมาหากินนะเนี่ย
เดินนะเดินนะโอ้ เรียบร้อย นักมวยทั้งคู่กลางเวทีเลยครับ
ให้อีกหลายก้อนทำมาหากิน
มากมายคือจะบอกว่าทุกคนถ้าไม่เห็นช่อง YouTube ช่องไหนก็นั่นแหละมาจากพันๆเดียวกันแต่คนละ
แต่แค่หลายมุมหลายมุม
ซีน คน
หลากหลายมุมหลาย
หลายมุมหลากหลายหลากหลาย
แต่สไตล์แต่ละคน
แต่ละ
นี่ก็เป็นมวยใหญ่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ชอบใครก็ไปกด
ช่องจอนีดีมช่องจอนีดีม
subscribe ช่อง
ยกนี้จบ
แต่มาตอรี่อ่ะ
ชอบเพชรอุมาชอบเพชรอุมาชอบเพชรอุมา
ไม่รู้นะต้องมาดูกัน
แต่มาตอรี่ค่ะ
ชอบเพชรอุมาไปกดดูได้เลยไป
ผลน้ำบนสร้างกว้างละกลับบ้าน
ก็นั่นแหละไปกดติดตามกันได้ช่อง YouTube นะคะตระกูลมวยก็จะมีหลากหลายช่องมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ตังจูสองแสบสตอรี่เงาพระจันทร์ไซดาเนียดวงเยอะแยะแต่ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องเพชรอุมานะคะ
กลัวมาก
คู่ต่อไปก็จะเป็นมาราร่าลูกทรายกองดินแล้วค่ะมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่มุมกันต่อ
โจ
ครับตีครับซาน่ามาลาน่าโห
โอ้ย ดี
ตี ขวาแทงครับด้วยครับซาน่าโอ้โหเตะสูง
ดี
รถครับแต่มาลาล่านี่ก็หล่นไม่เป็นรองครับ
ดี ไม่ต้องรีบลูกมาละ
แต่พลาดหล่นไหม เข่าพับเข่าซ้ายค้ำไว้ครับ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
แทง
ดีดีลาไปแล้วเอาลาเอาไปแล้วลาโอ้โห เอาเลยล่ะ
มาลาล่าได้ใจครับโดน
ดี
ตี
ดี
แทงเข่า
ลาเอาโอ้โห
อย่ารับเยอะฮะอย่ารับเยอะ ไม่ครับ
โอ้
ยกสี่แล้ว
ย
เป็นการเซฟนักมวยครับ
เป็นไงยาลูกวันนี้ที่ซ้อมมา
เมื่อกี้นี่ บางยาจีนเมื่อกี้เห็นท่านสท
เยี่ยมเยี่ยม
อยู่แบบนะ
โดยเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์ต้นเกษมครับให้เกียรติเป็นรองอายุ
ยอดพระเอก
9 ปีครับชกมา4 ไฟ
โคตรหล่ออ่ะ
ชนะ
เลย
เอาครับ ทักทายก่อนครับพอเพียง
โอ้โห โอ้
เข้าตัว
โอ้
ครับ เข้าขวา
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ คามิน ได้ลูกหนักหน่วงครับ ออกลงกับขวา ลงกับซ้าย มีเข้าวงในตีเข่า ตีเข่าสู้กัน เข่าสู้กัน ครับ นักข่าวแต่ว่าใจมาครบครับ ครับแยกข่าวออกกันไป
โอ้ยโอ้ย
คู่นี้แม่งเดือดทั้งกองเชียร์ทั้งลูกมวยทุกคน แต่ก็ถือว่าผลการตัดสินออกมาได้ดีมากๆนะคะ แพ้อ่ะเสมอทำได้แค่เสมอนะคะ ก็ต้องมีแก้มือภาคต่อไปแน่นอน รอติดตามได้เลย
โอ้ยโอ้ยแย็บก่อนแย็บก่อน กระแทกมาหน้าก่อนเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยดีมาก เน้นเน้นเน้นเตะซ้ายต่อยซ้าย
โอ้ย ดีดีโอ้
โอ้ยเตะซ้ายต่อยซ้าย
ตาสู้ตาเออ เออ เออ เออตีตีโอ้โหตี
ตาสายยาวฝีมือเลย
ตาตี ตาตา จานจานจาน
บีบหัวใจกรรมการเลยนะ อีกสักพักหนึ่งก่อนนะที่หนึ่งแพ้
โอ้ย บอยใจเย็น
โอ้โห
โอ้ย
ยังรอจังหวะอยู่ครับ เอาเดินตามขาเต็มหน้าเลย ตามบอยโดนเต็มหน้าเลย
บอย บอยเตะดิบอย โอ้ย บอยไปนะ
ใส่กันทีเลยนะ ใส่ไม่ไหว
ไปเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
เป็นไปตามเป้าหมายครับเพราะว่าบังบอยหนักทุกลูกอยู่แล้ว อาวุธหนักเตะหนักต่อยหนักหนักแม้กระทั่งใจ
เป็นไงเทรนเนอร์
โอ้โหเทรนเนอร์ไม่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ไอ้นี่บอกว่าบังบอยหมัดเครื่องควายหลับเลยเหรอ ของจริงไอ้บอยของจริง แล้วมันไม่ดีใจด้วยดูหน้าตามดิ
อ่ะ ดีใจดิ ดีใจดีใจ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
สิ้นสุดไปแล้วสำหรับลูกหลานตระกูลมวยลูกทรายกองดินวันนี้นะคะ มาชกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคามินลูกทรายกองดิน สตาร์บอยลูกทรายกองดิน ซัยฟีต้าลูกทรายกองดิน เยอะเด็กในค่ายเยอะแยะมากมายวันนี้ก็มีทั้งเสมอมีทั้งชนะคะแนน แต่ไม่มีคำว่าแพ้นะคะสำหรับลูกทรายกองดินค่ำคืนนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรอยากกดอะไรก็กดไปเลย แล้วมาเจอกันใหม่ในข้างสังเวียน EP ที่ 3 EP หน้าค่ะ EP นี้ลากันไปก่อน มวยจบแล้วแต่ว่าท้องยังหิวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะ แต่ไม่รู้นะว่าร้านเขาจะเปิดขายอะไรเราบ้างนะทุกคนเดี๋ยวตามมาดูก่อน เคบับ น่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอเก็บแบบ
อ๋อมีอันนึงคุณเอาไหม
เหลืออันเดียวเหรอ
ได้ค่ะเท่าไหร่คะ50 บาทโอเคเดี๋ยว จบคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวสแกนจ่ายโทรศัพท์อยู่ในนี้โอเค